บ่ได้เป็นบ่มีเขานั้นบ่ปันใจให้พี่ความจริงเรื่องนี้คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด จากเสียแนวใดจนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้ามาขอให้อายตัดใจห้ามไป หักคนอื่นแน่เด้อไม่เคยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคย เปลี่ยนใจ อายหักเจ้าเด้อ ขอเก็บไปหรือสุดในใจเก็บไปเป็นหนึ่งถึงแม้ชาติบ่มีใดแน่นอนสาธุอ่อนชาติไปไม่จริงวิ่งว่านมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีใจด้วยตรงกันกับพี่ยายเก็บจังสีความช้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอไปหันมาปองหักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทพาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายและเธอหักกันแน่เด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันคำครวญ มากมายยิ่งนักหา อายหาแต่เจ้าไหลลายบ่ลืมได้ เลย ใจเอ่ยจนถึงวันนั้นยืนยันฮักเจ้าบ่นายชาตินี้เป็นไปบ่ได้หากว่าหมู่สองบ่มีหัวใจพี่ยังหวังชาติไปขอให้ฮักสมหวังชาติไป คือสุขหัวใจ บอกไม่มีมาง บทนิทานใจเกินร้อย บ่ให้ก้อยหรือสับสนด่านสายฝนบนสวรรค์เพิ่นกันก่อนบ่มีสา โอ้ยองค์ราชากษัตริย์เจ้า เดานครเกิดฮ้อนเฮ พ่อแม่ เก่งสิมีเรื่องราย องค์ชายเท้าบ่เต่ามา นพรัตน์เจ้าฟ้า สถิตแทนบรรจทรเป็นสังหรณ์ในใจ ห่วงลูกชายกับบ้านนั้น อารยันมันลายกลอุบายลายลอยเหลี่ยม ควรเมืองไปเถื่อดี พระองค์เจ้าบ่ซื่นปาน
เสด็จพี่บ่ต้องยานลูกเขาเก่งแต่พ่อตัว ตั้งขวัญเมืองเรื่องหยดน้องเสือเปียมือดัง อามาเพชรก็ไปด้วยอาลักคาบ่ต้องห่วง เสว่าดวงบ่ขี้ลายบุญน้ำอำซอยสู้ อีกบ่โดนก็ต้องหูน้องล้ออยู่ดอกคือกัน จันชายเป็นมันดาบ่ตั้งกันกาเจ้า เสด็จพี่อาสิเมาเป็นลาง บ่เมียน ให้เจ้าของเดือดร้อน ถ้าเด้อเจ้าพี่ ดอกพี่ เป็นผู้ชายแท้ๆคิดไปทั่วสารพัด อย่าหัดจ่าหัดคิดเรื่องบดีให้มันกลุ่มเสด็จพี่ไปคะเสด็จพี่เบาออกมาแบบนี้นะหม่อมฉันผู้เป็นแม่นะก็บ่สบายใจนะเพคะเสด็จพี่
จันฉายเฮ็ดจังไดได้ความเป็นห่วงของพ่อ พี่รู้สึกว่ามันบ่ดี ยันลูกชายของเราบ่ทันเล่ห์เหลี่ยมของพระองค์ชายอารยันจังไดก็ตามสร้างพี่ขออวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพารถของเราอย่างปลอดภัยกันแล้วกัน
องค์เหนือหัวเพคะหม่อมฉันคิดว่าองค์ชายน่ะคงจะปลอดภัยดีอยู่หรอกเพคะแต่ที่ยังบ่ทันได้กลับมาตอนนี้อาจจะกำลังประพาสป่าอยู่กับเป็นใด
เราก็คิดเช่นนั้นแม่น้อง
แต่ว่าถ้าหากองค์ชายกลับขึ้นมาเมืองยามใดอย่าทรงลืมนะเพคะ
ลืมเรื่องใดละแม่นม
เอาก็เรื่องที่พวกเขาสิจัดการแต่งงานให้กับขวัญเมืองกับสายไหมจังไหนล่ะเพคะ
โอ้ย
ใจเย็นๆแม่น้อง
เพิ่นสิจัดให้อยุดอกคันลูกเจ้าฟ้าวหลายกันไปหาเซิ่งเกน้อยแถวไสยภูมิเนี่ย
มันบ่ได้อีแจ๊คอีห่า
เซิ่งโลดมีหำเหมือนกันละ
อุ้มลูกน้อยคอยตา
เป็นอย่างอีกระบาด
ตามหา แก้วตา ของพี่
ก็เป็นบ้าสิ
ไม่ยังลูก มึงจะตายบ่
เสียงมัน คือเสียงดีนะวะเป็นพระเอกเก่าเลย
โอ้ยพ่อเนี่ยพระเอกเก่าก็ได้
นี่นะ โอ้ยก็แมนอยู่ดอกเสียงใสวันนกแก้วเว้ยพระเอกเก่าลองฟังเอิดล่ำไปฟังจังหน่อยนะหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะ
พ่อแม่เอ๋
อามาน้อย
ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
เรายิงอารมณ์บดีอยู่นั่นแล้วพักรถของเราล่ะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์เหนือหัวตอนนี้พระโอรสกำลังเดินทางมาพระเจ้าค่ะ
เรื่องยศ คนเมืองลูก กลับบ้านเราบ่ลูก พ่อกับแม่ดีใจเหลือเกินลูก
ปล่อยบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ตามสบายลูก อ้าว คนเมือง เรื่องหยด เป็นยังไงบ้างลูก เรื่องเล่าที่พ่อให้เจ้าพวกเจ้าไปติดตามบักองค์ชายอารยันมันตายแล้วหรือยัง
สำหรับเรื่องนั้นเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงพะยะค่ะเสด็จพ่อเรียบร้อยดีพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เรียบร้อย
แม้แล้วพะยะค่ะ
จันฉายเห็นบ่พี่รู้อยู่แล้วว่าพระรถของเราทั้งสองมีความสามารถเก่งกาจอยู่แล้วพ่อมั่นใจฝีมือของลูกพ่อ อ้าว แล้วผู้หญิงสองคนก็เป็นไผกันลูก
แม่และลูกหลา แม่เหลียวเบิ่งแล้วสามคนนี้คือสิเป็นสาวชาวป่าแต่ว่าหน้าตาผิวพรรณก็เหมือนคนในเมืองอยู่นะลูกสามคนนี้เขาเป็นผู้ใดกันล่ะลูกหลา
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ผู้หญิงสองคนที่นั่งอยู่ข้างเรื่องหยดนี่คือน้องสุกัญญากับน้องยายี สองคนนี้
เป็นไผลูก
เป็นภรรยาของผมเองครับเสด็จพ่อเสด็จแม่
ภรรยา
แม่แล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เรื่องหยด ลูกขวบสองเลยบ่ลูก
แน่นอนพะยะค่ะเสด็จพ่อพี่น้องทางชัยภูมิเพิ่นกับพาเห็นเอาสองเอาสามพะยะค่ะเสด็จพ่อ
โอ้ พ่อยอมแพ้เด้อลูกเด้อ คนเมืองลูกแล้วผู้หญิงข้างๆเจ้าเป็นไผกันล่ะลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ นี่คือบุรันเป็นภรรยาของคนเมืองเช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะ
ภรรยา ลูก จะไหนก็ตามสร้างลูกพ่อกับแม่บ่ได้ห้ามดอกเรื่องความรักจะไหนมันก็ต้องมีอยู่แล้วลูกชีวิตครู ตามสบายนะลูก
ถวายบังคมเพคะเสด็จปู่เสด็จย่า
ตามสบายลูก
นี่เสด็จพี่เพคะ นี่มันเรื่องเอียงกันบุหลานนี่งงไปเบิดแล้ว ในเสด็จพี่บอกว่าเสือคำแสน เดี๋ยวองค์ชายขวัญเมืองตายแล้วแล้วเพคะ
บุรัน พี่ต้องขอโทษตัวที่ต้องโกหกเจ้า พี่มีเหตุผลของพี่เจ้าเองกับพ่อสิรู้อยู่ เจ้ามาอยู่กับพี่เจ้าสบายใจได้พี่หักเจ้า เจ้าเป็นภรรยาของพี่เข้าใจบ่บุรัน
อีแจ็คเบิ่งกันไปแจ็ค
โอ้ย มึงห้องหาสเต็กอีหยังแตนตอดหีมึงที่อีห่า
แจ็คมึงบ่เห็นติ
เป็นหยัง เห็นหยัง
เขาเอาเมียกลับมาอยู่ในเวียงในวังแล้ว
กระสวยปะนั่นตัว
กูนี่เหลือใจ กูเสียใจกูเหลือใจเหลือใจเหลือใจแม่แจ็ค
โอ้ย ปากอีสาน มึงจิมาเลียใจมึงจิห้องโวกอีกบ่ไม่ต่อหน้าพระพักตร์พระสแตกอีหยัง จะได้พ้นจับตัดข้อแตกขาดปดมึงสิจังไหนฮะห้องอาจจะแตกอยู่กูยิงหีม
แม่คะ อีแจ็คมันจะยิกหีหนูก็ ใส่ไหมบ่ยอมนะแม่เรื่องนี้แม่ต้องรีบจัดการให้ลูกนะแม่
ใจเย็นๆก่อนลูก สายไหมเดี๋ยวแม่จัดการเอง มิดก่อน มิด
ไม่สิกัน
ใส่ล่ะ อีผู้หญิงคนไหน ที่มันบังอาจมาแย่งคู่มันลูกสาวของกู
สวยๆอยู่นั่น
หน้าตามันสิสวยส่ำไหนวะ เชี่ย สวยก็ว่าสวย หน้าจืดๆเชิดเชิด สวยสู้ลูกสาวของกูกะบ่ได้
สวยหลาย
องค์ชายน่ะตาต่ำมากเลย
ซุมือเว้าสู้เล่าสู้
เว้าแล้วมาสูในผัวเถอะเนาะบาด
ฟังกันจ้าเถื่อ
บักเพชร สูเว้ากันหยังฮะ มาหนีดู มาคุยกันกับกูมาเคลียร์กันกับกูให้มันรู้เรื่องเลย ป้าโธ่ นี่ มันเป็นผัวกูแบบไหนเนี่ยฮะ ให้ไปตามอารักขาองค์ชาย แล้วเป็นหยัง มึงปล่อยให้องค์ชายเอาอีสาวหน้าจืดคนนี้มาเป็นลูกเป็นเมียได้จังไหน แล้วลูกสาวของเฮาเนี่ยมึงเสียจังไหนฮะ
นี่สีไหม เจ้าสีโวงยังออกมากับพิจารณาได้ไหม
บอกได้ไหม
ต่อหน้าพระพักเนี่ยโวงยังก็ให้เกียรติคอยแน่ คอยเป็นถึงอำมาตย์สันผู้ใหญ่ในเมืองในวัง
ถูกต้อง
เจ้านี่ก็เป็นถึงแม่นม หัดมีมารยาทบ้าง กูสิยิกหีจักบาท
พอแล้วพอแล้วแม่นม อำมาตย์เพชรเขาบอกถูกต้องแล้ว พวกเจ้าบ่เกรงใจเราเลยต่อหน้าต่อตาเราแท้ๆ
หม่อมฉันขอโทษเพคะพระองค์ ของหม่อมฉันเสียใจนี่เพคะ องค์ชายน่ะบ่น่าจะทำแบบนี้กับแม่นมเลยนะ ลูกสาวของหม่อมฉันต้องเสียใจมาก เพราะว่าต้องกลายเป็นไม้ขันหมาก มเหสี มเหสีต้องให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันนะเพคะ
เอาล่ะเอาล่ะแม่นม แม่นมสีไพกับสายไหมก็คือกัน เรื่องแต่งการแต่งงานเจ้าเล่ากันยังรับปากไปแล้วเด้ว่าเราเสียความเป็นธรรมแก่เจ้าเจ้าน่ะสบายใจได้เลยนะ
จริงๆนะเพคะ
จริงๆแล้วแม่นม บุญหลันกับน้องๆก็คือกันพวกเจ้าเดินทางมาไม่เมื่อยละลาจังสีไปหาอาบน้ำพักผ่อนนะลูกเด้
กวนเบื้องเรื่องหยด พี่ยังก็ดูแลกันนะลูก ตามสบายลูก
สำหรับพ่อกับแม่นะมิลาจะกิจจะต้องไปทำพ่อกับแม่ขอตัวก่อนนะลูก
เพคะเสด็จปู่เสด็จย่า
เด็ดเพคะ
บุหลัน เจ้าเองก็บ่ต้องคิดอย่างหลายดอก แม่นมสีไพ่ ไหนๆแล้วก็เอาบุตรหลันมาเป็นลูกเป็นเมียแล้ว จะไหนกับฝากแม่นมดูแลน้ำแน่กันแล้วกันเด้อ
ได้เลยเพคะองค์ชาย
ส่วนสายไหม นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นพี่เป็นน้องกันซะเนาะสายไหมเนาะ
แม่นม บุหลันกับน้องๆเนี่ยเป็นสาวชาวบ้านชาวป่า บ่เคยเข้าในเวียงในวังจ้าเถื่อ อันใดเฮ็ดบ่ถึกบ่ควร ให้แม่นมนั่นคอยบอกคอยสอนถือสว่าเป็นลูกเป็นหลานแม่นมนำในเด้อจ้าแม่นม
จ้า
บอกกูอีหัง ได้เลยองค์หญิงบุตรหลัง เดี๋ยวแม่นมนั้นสิบอกสิสอนเองนะเพคะ อันดับแรกเลย รักษาองค์ชาย ไว้ให้มันได้กันแล้วกันนะเพคะ
แม่ละค่ะแม่ค่ะโอ้ยแม่กระซุกแห้งหาย ถ้าเกิดว่ารักษาไว้บ่ดีแล้วนะ เดี๋ยวแมวแถวนี้
สายไหม
มันสิคาบเอาไปแดกนะคะ
เสีย
ได้ใบได้ในเก่า
เอาละเอาละแม่น้องสีไพ่สายไหม ตอนนี้เราเดินทางมาเหนื่อยๆเราขอเขาพักผ่อนกันเถอะ พ่อแม่เอ๋ย
เป็นหยังล่ะลูกเป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยังลูก เรียกหาแม่ทำไมเหรอ
นี่ตีแม่
ค่ะ
โอ้ขันแม่กูจังสี่กูกันใจตายแต่ออกมาพุ่น
คันหูว่าออกมาแล้วเป็นจังซี่กูหียุ่มหัดหนามันตายค่าหีสะไค สิล่ำบอก
สีลำ
ล่ำบนมวนเด้อแม่สิซื้อแป้งให้ไหม เอาเบอร์3แล้วมันจะขาว
พ่อแม่
แน่เฮ็ดหยังวะนี่
เอ๋
เฮ็ดหยังนี่
ย ศีล
สิน้อยหรือสิใหญ่
อันนี้ศีลน้อย
เอาครับ
ปาดขัดจากเบิ้งศีลไงวะ
บ่สิน้อยแหล่ปานนี้สิใหญ่มันสิแหล่ซ้ำไหนกัน
ลำตามบทกำหนดไว้ สนองแฟนสายเนื้อนห่วงไม่ที่จิตมิตรทั้งปวงซึ่งในสวงแซมปลาปึ้มบ่ลืมท่านผู้นั่งฟัง อดสาทนอยู่อย่างฟังลำเลียงบ่ไปใส่กำลังใจมหาศาลเลือนประมาณเอาเรือโลน อีกบ่โดนสิถึงมองนิทานดีก็มีกัน ฉากสำคัญบอลสิพ่ออมต้อมบอลจัง โยธิกาพักยังถ้าคอยเบิ่งตอนมันจบบทนิทาน มีครบตืมอันประชันแต้ม แสงสีทองพวงขยำบุรพาเป็นมือใหม่ ใจเกินร้อยนี่บ่ซา เวลานี้เล่งนิทาน โอ้ ย แฟนแฟนเอ
มือบักลามาแหลกคือปิ้งกบเถอะละลูก ฟ้อนแม่ ฟ้อน
สิไปใส่แม่เนี่ย
แม่ที่ไปขายนก บักลาเป็นผู้ฟ้อนนะลูกฟ้อนนะแม่สไลด์แกพุ่นฮอดแกพี่
จังสันบอก
เออพุ่นแมวมองมองอยู่พุ่นมันเจ้าเงินมาให้
500ได้แม่นะ
เออ เฮึบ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 นี่ ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่อายคนบ่รอมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอายแน่ อายเป็นผู้บ่าวกลางดงยังบ่มีแฟนผู้สาวบ่เลี้ยวแล หลอกไข่นกเขาจนวันนาอายแล หลอกไข่นกเขาจนวันอายแลสงสารอายแน่หรือแม่สาวคนงาม นกเขาของอายโตผู้มันคันจุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาขอลายคันเสียงโด่งแท้แท้ นกเขาขอลายคันเสียงโด่งแท้แท้เขาขอแดงเลี้ยงลูกแพ้สิเอาไว้เฮ็ดแนว โอ้เดนอ
มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้ว
ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้ซื้อนกเขาซ้อยอายแน่นกเขาก็แดงมันเลี้ยงลูกแพ้ซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดแนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ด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 แนว นางเอ้ยกันอยู่เฮือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกเด้อเขาอายเอาไปขันบัดยามเหงา เด้อยามเหงา ลาเอ้ยขึ้นมานกเด้อเขาอายขันแต่เศร้าจนหอดคำขันแต่คำจะสอดแจ้งย่านนางน้องนายแหนงนางน้องนายแหนง
นกเขาก็ขายดีแต่มื้อนี้
ผู้บ่าวบ้านไกลเงินบ่หลายมาขายนกเขาเป็นวิชาเก่าของอีพ่อให้มา ยามเวลาว่างไปต่อนกเขาอยู่หัวหน้าได้เป็นสินค้าไอ้เลยมาขายนกเขาได้มาพบเจ้านกเขาอายก็เลยขัน
มาขายดีแทนนกเขาแม่
ยาหยี เขาเจ้าอยากลาบนก โอ้ เดนอ ลาเอ้ยน้องสาวคนไทยลาเอ้ยน้องสาวคนไทยซื้อนกเขาซอยอายแน่นกเขาก็แดงมันเลี้ยงลูกแพรซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดแนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ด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 แนว นางเอ๋ยคันอยู่เหือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกเด้อเขาอายเอาไปขันบัดยามเหงา เด้อยามเหงา ลาเอ้ยขันมานกเด้อเขาอายขันแต่เศร้าจนหอดคำขันแต่คำจะสอดแจ้งย่านนางน้องนายแหนงนางน้องสินายแหนง ผู้บ่าวบ้านไกลเงินบ่หลายมาขายนกเขาเป็นวิชาเก่าของอีพ่อให้มายามเวลาว่างไปต่อนกเขาอยู่หัวหน้าได้เป็นสินค้าไอ้เลยมาขายนกเขาได้มาพบเจ้านกเขาอาย ก็เลยข้าเลย
ขอเสียงเกน้อยดังๆแน่จ้า
ขอเสียงตะเกหน่อยบ่ ฮะเกใหญ่บ่ขอติ
บ่ขอดอกยานเพิ่นเมื่อย บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด หูแต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วก้าวข้ามเงื่อนไขบ่ปีดกันจากแมวได้หักแล้วบ่อยากไปใส่ไกลตาแค่ยังนะภาษาคำคนเว้า ความขึ้นเขาเว้าต่างๆนานาเรื่องเฮาสองคนแล้วแต่ไผสิว่าเราสำคัญกว่าอย่าสนใจตาใคร มอง มีอย่างของกันในใจก้าวผ่านมีอย่างของของกันก้าวผ่านความคิดอ่านคนในทั่วทุกด้านทุกด้านของหาไฟบ่ฟังใจตอนตั้งมิตรหักเขาสองจะมองเราได้อย่าสนใจเลยเจ้า รักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักก็คือรักไงแม้ใครจะมองต่างๆนานาลื่นหีดของผิดวัฒนธรรมเพิ่นว่า ยังเขาเธอนะความรักนั้นมาจากใจ จะเพศใดๆเราก็คนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไมหมดยุคสมัยจะปิดกันและได้เรื่องใจไม่ต้องอายเรารักกันฉันพร้อมยืนเคียงเดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดแค่เพศไหน Love is love ไม่มีเงื่อนไข รักเกิดจากใของ เรา เอวมาเอวมา แค่เฮาสองคนเท่านั้น แค่เฮาละสองคนเท่านั้น ฮักกันแค่อย่างผู้อื่น คนขึ้นไปเพียงข่อยและเจ้า คำเว้าอย่าใส่ใจยิ้ม ใส่ใส่ไผว่ากะซ่างยิ้ม ใส่ใส่ไผว่ากะซ่าง เฮาเข้าใจทุกอย่าง กับพอแล้ว เอ้ยละนะ มาแล้ว มาแล้ว
ไม่หยังล่ะ เกน้อย
ผู้ใดมา ผู้ใดมา
เกน้อยคือดังเด้อ